สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมา รีวิวเรื่อง ต้นยาง ปลูกด้วยเมล็ดนะครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็เดือนมกรานะคุณผู้ชม วันนี้วันที่สิบสี่วันอาทิตย์นะครับ เดือนมกราสองห้าหกเจ็ดนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้เม็ดยางที่เขาหล่นแล้วเขาเริ่มงอกนะคุณผู้ชมนี่ดูครับ เขาเริ่มงอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เขาจะมีเม็ดแบบนี้ครับ ปีนี้เขายังว่างอกช้านะครับเขาเนี่ยครับช่วงอันนี้ก็ เอาใส่ถุงดำได้เลยนะครับคุณผู้ชม ถุงดำก็ ไม่ต้องใส่ถุงดำยาวเหมือนที่ ขายก็ได้นะครับใส่ถุงยาว ความถุงดำเบอร์เบอร์ขนาดนี้แล้วก็ความยาวขนาดนี้ก็พอนะครับ ไม่เพราะว่า เวลาเราเอาไปปลูกเราบรรทุกไปขายมันจะน้ำหนักมันจะเบาไม่ไม่ต้องยาวเหมือนที่เขาขายก็ได้นะครับ มาดูต้นที่ผมปลูกไว้นะครับนี่ ปีนี้เริ่ม ผู้ชมท่านใดที่จะปลูกได้ไม่ไม่เริ่มเริ่มเพาะได้เลยใส่ในถุงดำช่วงนี้ได้เลยนะครับเพราะเขาเริ่ม เริ่มมีแบบนี้แล้วครับใบเม็ดมีเม็ดน้ำเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็คือต้นต้นต้นยางคู่นี่ผม ทดลองปลูกนะครับถามว่าโตไหมนะดูผู้ชมโตไหมเนี่ย ถ้าปลูกคู่แบบนี้มันก็มันชิดเกินนะครับ อันนี้ผมประมาณห้าสิบเซนนี่เขาโตขึ้นมาแล้วครับนี่ ผู้ชมก็ให้ประมาณสักแปดสิบเซนก็ได้นะ แปดสิบเซนหรือหนึ่งเมตรก็ได้นะผู้ชม ก็ไม่ก็พอดีนะครับอย่าไปทำนี่มันมัน มันแคบไปนะครับนี่ผมก็ทำมาอยู่หลายต้นนะ มาดูนะฮะ ต้นที่ทดลองเพาะเม็ดนะ อ่าต้น อย่างต้นนี้นะท่านผู้ชมดูต้นนี้นี่ ต้นนี้เราห้าสิบเซนอย่างนี้ต้นนี้ห้าสิบเซนมันก็มันก็เริ่มแคบแล้วนะคุณผู้ชมนี่ นี่ นี่เริ่ม เขาเริ่มแคบนะครับ แต่นี่ถามว่ากรีดได้ไหมก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมกรีดได้อยู่นะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมจะทำก็อย่าทำเหมือนผมนะให้ให้กว้างๆหน่อยก็ได้ ดูที่มันแคบๆเนี่ยห้าสิบเซนดูผู้ชมดู ดูห้าสิบเซนที่มันแคบๆแบบนี้เนี่ยผู้ชมนี่เห็นไหม นี่ อันนี้มัน <laughs> ห้าสิบเซนมันแคบเลยนะ นี่มันเพาะเม็ดเหมือนกันเนี่ยครับต้นนี้มันจะโตนะต้นนี้มันจะเล็ก ก็ไม่เป็นไรนะครับดูมาดูครับ ถามว่าน้ำยางที่ ปลูกด้วยเม็ดเป็นอย่างไรนะดูครับดูนี่นี่นี่ น้ำยางนี่ นี่ก็ อันนี้ก็ เกือบ เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับเกือบเที่ยงยังไหลอยู่เลยนี่ผมชมนี่ครับนี่ครับ อ่า ก็ หนึ่งหลุมนะ หนึ่งหลุมเอาแปลว่าหนึ่งหลุมหนึ่งหลุมเราก็ได้อีกประมาณสักนี่ สองถ้วยนะครับแต่ถ้าเราปลูกต้นเดียวนี่มันก็หนึ่งหลุม หนึ่งหลุมตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ถ้วยเดียวใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันได้สองถ้วยนะฮะคุณผู้ชม ไอ้เจ้าตรงนี้กำลังไหลอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย อ่านี่ครับ เนี่ย ยังไหลอยู่เลยนะครับช่วงนี้นะ อ๋อก็ ตอนเช้าโทรถาม คุณน้องที่มากรีดยางก็บอกว่ากรีดมาตีสามแล้วครับวันนี้นะ วันนี้คุณน้องกรีดหลายที่นะครับมาเข้าสวนนี้ตีสามแล้วก็ ตีสามกว่าจะเสร็จก็ เจ็ดโมงเช้านะครับถามดูนะครับแต่คุณน้องก็เจ็ดโมงเช้าคงจะไม่ได้พักคงไปทำ อีกหลายสวนอยู่นะครับ นี่คุณผู้ชมดูดูนี่ต้นเพาะเม็ดนะครับ ทดลองด้วยเม็ดแต่ปลูกต้นคู่ก็ดีนะครับแต่มาดูครับถามว่าตัดสินใจว่าปลูกด้วยเม็ดนี้ จะ ยางจะออกไหมนะครับปีนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องลังเลใจแล้วทำได้เลยนะครับผู้ชม เจ้าแถวนี้นะครับข้างๆริมห้วยเนี่ยครับ เจ้าแถวนี้ผมไม่ได้ปลูกเลยนะครับผู้ชมในแถวนี้นะ เม็ดเขาหล่นนะผมก็ ปล่อยให้เขาออกนะคุณผู้ชม เม็ดเขาหล่นแล้วก็ผมผมก็ปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาออกตามธรรมชาติแบบนี้ครับดูครับ ดูน้ำยางเขานี่ นี่ครับ ยังไหลอยู่เลยนะครับนี่ก็เวลาก็ กี่โมงอันดูตรงๆกันได้กี่โมงอะครับดูครับ ว่าเวลาวันนี้กี่โมง กรีดกรีดมาตีสามนะครับตีสามเอา สามนาฬิกาวันนี้กี่โมงอ่ะ นี่เที่ยงนะครับเนี่ยเกือบบ่ายแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เที่ยงเลย สิบสองห้าสามเนี่ยครับจุดห้าสามเนี่ยเกือบบ่ายโมงแล้วอ่ะเกือบบ่ายโมงยังไหลอยู่เลยนะครับ แล้วก็ มาดูเจ้าตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ข้างๆริมห้วยนี่ประมาณอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าต้นเนี่ยห้าต้นเนี่ยดูดูดู ผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับนี่ ดูน้ำยางครับนี่น้ำยางที่เพาะเม็ดเนี่ย เออไม่ใช่ได้เพาะนะแค่เขาออกเองเราก็ เพียงแต่ว่าให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ย เป็นบางครั้งคราวนี่ นี่คุณผู้ชมนี่ออกนี่ นี่เหมือนกันนี่ครับ แถวนี้ก็ออกริมห้วยนี่ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้กรีดตัวนี้นะ ตัวนี้ยังต้นเล็กอยู่นะ มาดูต้นนี้อ่ะต้นนี้เอา ออกริมห้วยดูครับดูเป็นป่าเป็นเขาเนี่ย เนี่ย จากต้นนี้ก็ต้นน้อยหน่อย <laughs> เล็กนิดเดียวนะเห็นไหม ต้นเล็กนี่ไม่ไม่ใหญ่นะ <laughs> แต่น้ำยางก็ยังมีนะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม อ่าท่านผู้ชมที่จะ ปีนี้นะครับพฤษภานี้จะปลูกก็ เริ่มเอาเม็ดลงใส่ถุงได้เลยนะครับเวลานี้ใส่ได้เลย นี่เขาก็ยังมีเม็ด เม็ดเล็กๆอยู่นะครับต้นเล็กๆอยู่นะผมจะถอนให้ดู ที่เขาออก นี่ ออกปีนี้นี่นี่อันนี้ใส่ได้สบายนี่คุณผู้ชมนี่ เขาจะมีเม็ดเลี้ยงอยู่นี่ครับ นี่ ของผมนี่พันเบอร์ หกศูนย์ศูนย์นะถ้าถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจก็เบอร์หกร้อย พันอะไรก็ได้ครับผู้ชมปลูก ที่เราลงทุนไม่ได้ซื้อนะครับ อ่าครับถ้าขยันนะครับ อ่าถ้าว่าไม่ทำละ <laughs> ขี้เกียจเพาะก็ซื้อก็ดีก็ซื้อดีไหมก็ดีอยู่ <laughs> ง่ายดี <laughs> ง่ายดีแต่ก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่นะเออร้อยต้นก็สี่พันนะครับ ร้อยต้นสี่พันนะ ถ้า ถ้าถ้าเราปลูกต้นคู่นี่ก็ดีนะ สิบไร่ได้สิบสิบไร่นะได้ยี่สิบไร่นะครับ ถ้ามีพื้นที่ประมาณสามไร่ก็เหมือนได้มีพื้นที่หกไร่นะครับถ้าปลูกต้นคู่นะครับท่านผู้ชม แต่ผมผมที่ผมปลูกต้นคู่ไม่ทันครับไม่ทันแล้วผมทำก่อนผมไม่รู้ไงครับ ที่ผมมาทดลองเล่นๆเออมันได้ผลนะครับท่านผู้ชม ผมก็มาเล่าสู่ให้คุณผู้ชมฟังว่า ท่านผู้ชมท่านใดที่จะปลูก ปีนี้ก็ไม่ ไม่ต้องลังเลใจทำได้เลยนะครับปลูกยางเม็ดนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ